ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้เป็นแกงคั่วนะฮะแต่เป็นแกงคั่วหอยหวานเห็ดเผาะ
อือหือ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
ครับ
ไหนลองบอกสิมันเด็ดสะระตีขนาดไหน
โดยเฉพาะร้านนี้หนูไม่ต้องไม่ต้องบอกเลยครับอาเป็นร้านคุณแม่คุณพ่อหนูเอง
อืม เลยครับ
ครับ
ป้าต้อม
อ๋อ
แล้วบอกได้เลยว่าเอ่อเห็ดเผาะร้านนี้มีกินทั้งปี
ใช่
ครับ
ใช่
ถึงไม่ใช่หน้าเห็ดเผาะก็มีกิน
เพราะว่าป๋าต้อมแกแกชอบขบขบเพาะขบเพาะ
ครับ อ่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหรออ๋อนึกว่าแกชอบขบเพาะแกเลยหาไว้ทั้งปีเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรียนให้ทราบก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำเมนูนี้นะฮะถ้าท่านทำเป็นได้ตามที่เขาสอนทุกๆอย่างจริงท่านจะมีความสุขเลยแต่ท่านต้องหาหอยหวานให้ได้อย่างเขา
ครับ
ครับ
ทุกๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะยอมรับหมดเลยว่า
อร่อย
อร่อยอร่อย
จานนี้เด็ดเด็ดจริงๆ
ครับอร่อย
แต่เราอยากให้ท่านผู้ชมทำเด็ดด้วย
ครับ
เรามาพบกับเจ้าของกันเลยดีกว่าคุณวรุณยุพาสมพงษ์จากร้านต้นทองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงกลางเลยครับ
โอ้ต้นเหตุความอร่อยคือคนนี้
คนนี้
เนี่ยเป็นต้นเรื่องที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดเพราะมันชอบขบเพาะนี่เองนะ
แม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ชอบพอพอได้อีกคนนึง
อ๋ออีกคนหนึ่ง
นะครับ
ป้าต้อมป้าต้อมอันนี้ไม่ยุ
นะฮะ ป้าตั้มเป็นสามีหรือเป็นอะไร
เป็นลูกชายคนโตใช่ไหม
เอาแล้วบอกป๋าโอ้โหเรียกซะโอ
ก็ป้าต้อม้ก็สามี
สามีค่ะ
สามี
เธอแหละ
ค่ะ
แม่
อ่า
นะเอาอย่างนี้ก่อนเลยกะร้านต้นทองอยู่ตรงไหน
ซอยโรงปูนพระรามเก้าค่ะ
ซอยโรงปูนที่พระรามเก้านี่เองนะครับเมนูนี้เป็นเมนูซึ่งเด็ดจริงๆอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยว่าเขาเอาหอยหวานเนี่ยมาทำแกงคั่วได้อย่างไรนะฮะเราจะดูพร้อมๆกันเลยเชิญชมภาพครับ
ค่ะ
ทั้งหมดที่เห็นนี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดเลย
เริ่มจากทำพริกแกงก่อนนะคะ
นี่ เราจะทำเครื่องแกงแดงก่อน
ค่ะใส่ข่า
ใส่ข่า
แล้วก็ตะไคร้ที่เราซอยไว้นะคะ ค่ะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูแดงเราใส่สองอย่างเพื่อจะความเผ็ดจะได้น้อยลง
อืม
แต่ได้สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็กระเทียมไทยค่ะ พริกไทยดำค่ะ อ่า หอมแดงค่ะ
ครับนี่คือเครื่องแกงแดงนะท่านผู้ชมครับทั้งหมดแล้วก็แน่นอน
ค่ะ แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ
ขาดไม่ได้นะครับ
เพิ่มความหอมค่ะ
เวลาตำเครื่องแกงนี่แบบตำเนียนเลย
ใส่เกลือนิดนึงนะคะจะได้ไม่กระเด็นแล้วก็ละเอียดง่ายขึ้นค่ะ
ครับผม ครับผม ผมนี่ชอบจริงๆนะครับแม่ครัวคนนี้ลาออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าแกตำเบื่อแกเบื่อ
ยังอยู่
โอ๊ย
อ๋อ
อยู่
ลา
ยังอยู่
ยังอยู่อ๋อ
ไม่ได้
ค่ะยังอยู่
ยังอยู่ฮะ
ระหว่างแม่ครัวกับครกนี่ไม่รู้อันไหนแม่ครัวไหนครกเลย
ค่ะ
ครับ
ใส่กะปินิดนึงนะคะค่ะยังดีค่ะ
แล้วใส่กะปิอย่างดีลงไปนะครับ
ค่ะ
เครื่องแกงแดงนะฮะแม่ครัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นเป็นแม่ครัวที่ประจำร้านมาเลยนะครับ
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นี่แล้วก็พัก
พักไว้ค่ะ
พักเครื่องแกงไว้
ค่ะ
คราวนี้ต้ม
ลวกหอยค่ะ
ครับมาลวกหอยนะครับ
ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่หอยหวานลงไป
ครับ
อ่า ลวกประมาณ ห้า นาทีค่ะ
ใส่หอยหวานและลวกประมาณห้านาที
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราจะได้ออกมาแล้ว
ค่ะ แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นหน่อยนะคะจะได้แกะง่ายๆ
น็อกเลย
แล้วก็เนื้อหอยหวานจะกรอบค่ะ
ใช่ กรุบกรอบ
ค่ะ
มันจะกรุบกรอบถ้าน็อกน้ำเย็นนะไม่งั้นมันจะเหนียว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จำเป็นมากนะครับถ้าไม่น็อกน้ำเย็นมันเหนียวนะครับเอาละครับ
แล้วเราก็แกะเนื้อหอยหวานออกนะคะ
ครับ
เตรียมไว้
คือถ้าเป็นผมก็เสร็จตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ
เฉพาะเนื้อค่ะ
อ่าก็กินแล้วล่ะ
ก็กินแล้วครับนี่คือ
<laughs>
เราผัดเครื่องแกงครับ
ค่ะผัดเครื่องแกงค่ะ
ใส่หัวกะทิลงไป
ค่ะ
นะครับเอาเครื่องแกงลงไปผัด
นะคะใส่เครื่องแกงลงค่ะ
เราก็ผัดใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมไฟอย่าแรงนะฮะอันนี้คงจะทราบกันอยู่แล้วแต่ก็บอกสำหรับคนที่เพิ่งหัดทำใหม่
ค่ะ ค่ะ ใส่ใบมะกรูด
ครับฉีกนะครับใบมะกรูดห้ามหั่นใช้ฉีก
ให้หอมค่ะฉีกค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมหัวกะทิผัดไปเรื่อยๆค่ะ
ลงไปแล้วค่อยๆผัดไฟอย่าแรงนะครับไม่งั้นมันจะไหม้นะฮะเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันด้วย
ค่ะ
อ๋อไฟนี่ไม่แรงใช่ไหม
ไม่แรงครับ
ไม่แรงค่ะ ค่อยๆผัด
แล้วก็ตามด้วย
ค่ะ ใส่เห็ดเผาะนะคะ
เห็ด
ที่เรานึ่งไว้แล้วค่ะ
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะต้องนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมนึ่งและเสด็จน้ำให้เรียบร้อย
นึ่งก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ
นะครับ
เป็นหน่อไม้หวานค่ะ
หน่อไม้หวานต้มนะครับ
อันนี้เราก็ต้มไว้แล้วค่ะ
ต้มไปแล้วขั้นตอนก็คือท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับเอาหน่อไม้หวานไปต้มแล้วก็เสด็จน้ำให้เรียบร้อย
ค่ะ ตอนนี้เติมเครื่องปรุงนะคะ
ปรุงรสด้วย
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
นะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาลมะพร้าว
อื้อหือ
ครับ
กินได้ทุกเมื่อเลยนะเนี่ย
ท่านผู้ชมดูดีๆนะฮะตัดด้วยเกลือตัดรสด้วยเกลือท่านจะเห็นว่ามันแห้งๆอยู่นะครับนี่ฮะ
เกลือค่ะ ค่ะ ค่ะ เติมกะทิที่เหลือลงไปค่ะ
เติมกะทินะครับทั้งหัวทั้งหางแล้วคราวนี้นะครับใส่ลงไปนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ มันจะขึ้นแล้วครับ
ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
มันเรียกว่าผัดเห็นไหมผมชอบชอบแกงจริงๆเนี่ยมันผัดนะฮะแกงโบราณจริงๆเนี่ยผัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เติมเนื้อหอยหวานที่เราแกะไว้ค่ะ
ใส่เนื้อหอยหวานลงไป
ค่ะ
ครับ ใส่ลงไปแล้วก็
น้ำสต๊อกไก่นิดนึงค่ะ
น้ำสต๊อกไก่นะไม่ให้มันข้นจนเกินไปใส่น้ำสต๊อกไก่
ค่ะพอเราเคี่ยวไปแล้วมันงวดลงก็จะพอดีค่ะ
ใช่และนี่คือ
ใบชะพลูค่ะ
ใบชะพลูนะครับ
ค่ะ แล้วก็ชะอมค่ะ
ชะอมด้วยครับผมซึ่งขาดไม่ได้จริงๆนะครับในใน
ไม่ได้ค่ะตรงนี้หอมค่ะ
ใช่ใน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 มื้อนี้ห้ามขาดใบชะพลูกับชะอมเด็ดขาดมันเพิ่มความหอมและความจัดจ้านของรสชาติตามด้วย
ค่ะ ค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ
เนื้อมะพร้าวอ่อนครับผม
อันดับสุดท้ายค่ะ
อันสุดสุดท้ายนะครับต้องสุดท้ายนะครับบางที่เนี่ยเขาแทนที่เขาจะใส่น้ำสต๊อกไก่เขาก็ใส่น้ำมะพร้าวก็มีนะฮะแต่เชื่อผมแนะนำด้วยน้ำสต๊อกไก่มันอร่อยกว่าน้ำมะพร้าวมันจะไปออกหวาน
ค่ะ มีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
เรียบร้อยค่ะ
แกงคั่วหอยหวานเห็ดเผาะครับ
อืม
มันไม่มีอะไรวุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากมากเพราะว่าเครื่องแกงที่ใช้คือเครื่องแกงแดงท่านทราบดีทั้งหมดอยู่แล้วเวลาหากะปิมาใส่เอากะปิอย่างดีแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณวรุณยุพาบอกชัดเจนแล้วว่าพริกใส่สองชนิดด้วยเหตุผลก็คือว่า
อ่า พริกแดงเผ็ดกว่าค่ะ
ครับ
อันนี้พริกแดงใช่ไหม
แต่พริกแห้งเนี่ยเราจะได้สีสันค่ะ
อ๋อ
ใช่เขาใช้แบบนั้นนะครับและที่สำคัญที่สุดเขาบอกแล้วนะครับว่ากะปิต้องเป็นกะปิอย่าง
ใช่ค่ะ อย่างดี
อย่างดี
ดีนะฮะเคยอย่างดีคราวนี้มาที่ตัวหอยหวานหอยหวานนี่ตอนนี้เรามันโลเท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณร้อยแปดสิบค่ะ
ประมาณ ร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นี่ถือว่าสวยไหมขนาดอย่างนี้
สวยค่ะ
ขนาดอย่างนี้สวยหน้านี้กำลังโอเคไหม
กำลังดีค่ะ เอ่อหอยหวานมีตลอดอะค่ะ
ใช่ไหมฮะน่าจะมีตลอด
ค่ะเพียงแต่ว่าบางบางช่วงจะ
จะน้อย
ช่วงมีพายุจะน้อยหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ช่วงที่มรสุมเข้าก็จะจับไม่ได้ว่าง่ายๆจับยาก
จะแพงขึ้นค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วไม่รู้มันดำหนีหายไปไหนหมดมันหายจริงนะคุณเคยที่ที่เคยจับได้พอมันมีมรสุมขึ้นมาแล้วไปหามาอีกทีนะหวานเอ้ยหวานอยู่ไหนหวานไม่อยู่
ใช่ หวานไปเที่ยว
หวานไปไหนไม่รู้นะฮะ
ลงทะเลหมด
แล้วเสร็จแล้วตอนที่เอามาก็เอามาต้มน้ำให้มันเดือดจัดๆเลยนะครับแล้วก็ลวกทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็เอาขึ้นมานอกน้ำเย็น
ค่ะ
ครับ
เราจะใช้หอยหวานประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบตัวกิโลค่ะ
นะครับ
ครับ
อ๋อ
จะจะได้ไม่เหนียวมากค่ะ
อ๋อ ครับผมฮะ
ใช่
เนื้อกำลังดี
ยี่สิบห้าถึงสามสิบตัว
หนึ่ง
ครับ
ค่ะต่อ
กิโล
หนึ่ง
ต่อหนึ่ง
กิโล
หนึ่งกิโล
อ๋อน้ำหนัก
กิโล
ค่ะ
รวมหนึ่งกิโล
นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่เหนียวมากถ้าใหญ่มากเกินไปมันก็จะเหนียวจัด
ค่ะใช่
ครับฮะ
แก่ก็เหนียวค่ะ
ฮะอันนี้นึ่งนานไหม
ใช่ ใหญ่ไม่ได้มันแก่
ค่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเอามันน็อกน้ำเย็นนะฮะ
ครับ
เวลาลวกเสร็จแล้วอย่าลืมนะฮะน็อกเลยน้ำแข็งนี่แหละมันจะกรุบกรอบ
ครับ ครับ
กรอบ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นมันจะเหนียวเลยนะฮะมันจะเหนียว
ครับอ่า ครับ
บางคนที่เวลาที่ทำอย่างเงี้ยคุณณวัฒน์เวลาที่จะเอามาเขาเรียกอะไรจิ้ม
ครับ จิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดกินอ่ะ
ฮะ
ก็ลวกเสร็จก็ดีอกดีใจกันใหญ่แล้วจิ้มซีฟู้ดกิน
กินเลย
เออ
<laughs> เหนียวเหนียว
ไม่
มันจะ
เหนียว
ได้มันต้องน็อกน้ำเย็น
เหนียว
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เหนียว
เห็ด
ถามหน่อยสิแบบนึ่งนานไหมครับไม่ค่อยคุ้นเคยกับเห็ดเนี่ยฮะ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานครับผมนะฮะ
ค่ะ
ตัวเห็ดเผาะ
ถ้าน้ำเราเดือดเดือดอยู่แล้วก็ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาที
ไม่เกินนั้นนะฮะ
ปูก็
ค่ะไม่เกินนั้นค่ะ
ไม่เกินนั้นหรอกครับจริงๆดูง่ายคุณณวัฒน์พอนึ่งมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะตัวเห็ดมันจะฟูขึ้น
อืม ครับ ครับ
ตัวเห็ดมันจะฟูขึ้นมาเลยตอนนั้นจะเห็นเลยและสีก็จะเปลี่ยนนิดหน่อย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำให้มันแห้งพอมันแห้งเสร็จโอ้โหคุณเอ้ย
อืม ครับ โอ้โห
ส่วนใหญ่ผมเห็นตอนมันเสร็จไปหมดแล้ว
ครับผม
ผมว่าไม่ผมอยากผมอยากทำให้ดูนะแต่ว่าพอบีบทีมันจะกระเด็นใส่คนอื่นเขา
มันจะแปะ
ครับผม
จริงๆมันคือพอบีบเสร็จแล้วมันจะแปะ
เปาะ
อ่ะแปะ
แปะเหมือนที่เรากินอ่ะเนี่ยเนี่ยนะ
ครับแม่
คือเขาเรียกเห็ดเผาะ
อ่าไกลๆหน่อยก็แล้วกันนะ
อ่ะ ไอ้แปะ
นั่น
เออ
เออ
เห็นนะฮะเนี่ยฮะนี่แหละฮะ
เออ
เนี่ยความมันของมันอยู่ที่เนี่ย
ครับ
ใช่
ในการกินเนี่ยแหละครับ
ที่ต้องถามเพราะ character มันแปลกมากมันมีทั้งความแข็งความกรอบผสมผสานกัน
ครับผม
ถูกต้องครับข้างนอกข้างนอกข้างนอกจะกรอบๆแข็งๆหน่อยข้างในมันจะออกแบบว่ามันจะเปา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 ะ
ลงไป เออ
ความละมิดละมุนของที่ร้านนะฮะเขาใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วยในแกงคั่วของเขาพูดง่ายว่าวันนี้เขาทำเต็มสูตรเลยนะครับและเห็นชัดๆเลยนะเพราะว่าเรามี
ครับ ครับ
หน่อไม้นะครับซึ่งเป็น
ครับ
ค่ะ
หน่อไม้หวาน
ค่ะหน่อไม้หวานค่ะ
นะฮะเอาไปต้มซะก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับเอาไปลวกไปต้มซะให้เรียบร้อย
ครับ
ต้มเพื่อให้เนื้อของหน่อไม้มันนิ่มค่ะไม่งั้น
มันนิ่มมันยุ่ย
อ๋อ
จะแข็งไปค่ะ
ด้วย ตอนต้มก็ใส่เกลือซะด้วยนะฮะ
ใช่
ค่ะ
มันจะยิ่งง่ายขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นดิเขากำลังจะเข้าแล้วโอ้ยโอ้ย
เอาละฮะ <laughs> โอเค
เขากำลังเข้าแล้ว
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต
เชิญค่ะ
แม่
น้ำลาย
นะฮะ
เชิญ
แม่แม่
น้ำลาย
ค่ะ
แม่มาอยู่ฝั่งนี้ก่อน
พูดน้ำลาย
แม่มา
น้ำลายโอ้
โอ้
ฝั่งนี้ก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ท่านผู้ชม
ใส่ถ้วยเลยครับขออนุญาต
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
เมนูนี้ไม่ต้องห่วง
เมนูนี้
เมนูนี้ท่าน
เมนูนี้
ท่านผู้ชมผ่านไปไม่ได้นะครับเมนูนี้ครับ
สุดๆ
ครับ
อยู่ตรงพระรามเก้าซอยลงปูนร้านแม่หนูเอง
<laughs> นับญาติกันเสร็จเรียบร้อยเพราะอร่อยเหลือเกินอ่าครับพี่ต่อยเชิญเลยครับให้แบบได้ครับขอบคุณครับ
เอานะฮะ น้ำญาติกันแล้วนะฮะ ครับผม คุณณวัฒน์เชิญเลยครับคุณณวัฒน์ครับโทษนะครับ
อืม
ครับผมเชิญนะครับ
ขอบคุณครับ
ข้าวร้อนๆคุณผู้ชม
ครับผม
ขอบคุณครับอื
อร่อยจริง
นี่
ของ
ม
ขึ้นมาเลย
แท้
โอ้โห วันนี้ช้อนเราดีมากเลยอะ
ช้อนยังไงครับอืม
ตักปั๊บมาตักปั๊บมาหมดเลย
อืมเนื้อเนื้อ
ในภาพนี่คือหอยหวานเห็ดเผาะ
อืม
ครบเลย
เนื้อก็กรอบ
อืมอร่อย
ตัวเห็ดตัวเห็ดโทษคุณผู้ชม
อืม
ตัวเห็ดเผาะพอกัดปุ๊บมันเปาะ
ปังอืม
เปาะเลยแล้วตัวหอยหวานมันอ้วนได้ขนาดแล้วรสชาติของตัวน้ำกะทิมัน
อืม
เปาะ เป็นไงครับคุณไตรภพ
เห็ดนะมันเสน่ห์มันเนาะมันอยู่ด้วยกันแล้วมันกรอบแล้วพอดีเป๊ะเลยในขณะที่หอยก็แบบกรอบตามไปด้วย
ไม่น่าเชื่อ
อืมได้ยินไหม กรอบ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 
อือหือ อือหือ
ไอ้ผักทั้งสองชนิดนี้นะมันก็เข้ากับแกงได้พอดีเป๊ะเลยขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้เด็ดขาด
นี่ตัวเห็ดอยู่อย่างนี้เลยฮะให้เห็น
คุณโก้พูดหน่อยสิ
แล้วหนูเลย
ฮะ
ข้างๆเงียบกริบเลยเนี่ย
อร่อย
ผมกำลังคิดความจริงว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปถ้าผมต้องการอะไรที่ขบพอขบพอผมจะไปหาคุณนะครับคุณวรุณยุภา
เดี๋ยวต้องการครับ
ต้นทองต้นทอง
เพราะว่าของคุณเนี่ยมีอะไรที่มันขบพอขบพออยู่นะฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ลองไปทำดูครับวันนี้ก็บอกหมดจนไม่มีอะไรเหลือเลยนี่เป็นเมนูที่ร้านต้นทองนำมาเสนอท่าน
ไม่ได้เผ็ด
มันใช้ความประณีตมันใช้ความตั้งใจ
อร่อย
และความจริงใจในการทำอาหารถึงได้แบบนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุณยุภาขอขอบคุณร้านต้นทองขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดนี่คือแกงคั่วหอยหวานเห็ดเผาะ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ วันนี้เราก็ <laughs> มามอบของกันอีกแล้วนะฮะเครื่องนึ่งไฟฟ้าจากครุยซิเมตมูลค่าทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
เราแจกทั้งหมดสิบเครื่องเต้าหวยน้ำขิงครับ ของร้านตีอ้วนปอปลา
ปลาท่องโกะเนี่ย
ของของคุณ
อร่อยมากมันไม่เหม็นเลยแล้วก็ กรอบอยู่ตลอดเวลาอร่อยมาก
ท่านผู้ชมฮะปลาท่องโกเนี่ยสูตรที่เธอบอกและที่เธอทำมันกรอบแบบนี้จริงๆอร่อยจริงๆครับ สวัสดีครับครับฮัลโหล YouTube
ฮัลโหล youtube ขอใส่ใครฮัลโหล
ใช่ฮัลโหล youtube ดีดู
ติดตามเราได้
ติดตาม
รายการครัวคุณต๋อยครับ
ใช่ครับ
ติดตามไหนดี
BornTvOfficial นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมในรายการนี้จะมีผมคนเดียวครับที่เป็นเรื่องเป็นราว
ฝากติดตาม Subscribe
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 Subscribe คือ
BornTvOfficial ครับอย่าลืม
ไทยต้องพูดภาษาไทยสิ
อย่าลืมพลาดนะครับ
นี่เขาส่งแฟกมาก
ไม่ใช่แฟกนะอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ